สวัสดีครับวันนี้นะครับเว็บไซต์ bnctoolingshop.com นะครับก็มารีวิวสินค้านะครับเป็นเครื่อง วัดเฉดสีนะครับ Color Meter นะครับจะเป็นของยี่ห้อ 3NH นะครับ รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นแนวตั้งตรงนะครับแล้วก็ รุ่นก็คือ SC-10 นะครับของ 3NH เป็นรุ่นที่เป็นรุ่นราคาที่ประหยัดนะครับ เป็นรุ่นราคาประหยัดเลยที่ไม่สามารถที่จะต่อเข้าคอมพิวเตอร์ได้นะครับแต่ว่ารูปทรงเนี่ยก็จะเหมือนกับ NR110 การวัดก็จะเหมือนกันแต่ว่าการ ต่อเชื่อมคอมพิวเตอร์ไม่เหมือนกันนะครับโดยหลักๆก็จะ ต่างกันเพียงเท่านี้แล้วก็เรื่องของอุปกรณ์ accessory ต่างๆก็จะต่างกันอยู่นิดหน่อยอย่างเช่น ขออนุญาตเปิดเครื่องนะครับ อย่างเช่นตัวหัววัดนะครับหัววัดถ้าเกิดว่าตัวรุ่นที่ต่อคอมพิวเตอร์ได้ก็จะมีหัวมาด้วยมีหัววัดแบบอีกอันหนึ่งมาด้วยนะครับแล้วก็จะมีกล่องนะครับมีซองแต่อันนี้จะอยู่ในกล่องกระดาษนะครับเป็นรุ่นอย่างที่ว่าเป็นรุ่นราคาประหยัดนะครับการใช้งานนะครับ เรามาดูเรื่องการใช้งานกันนะครับเมื่อเปิดเครื่องนะครับด้านเปิดเครื่องจะอยู่ด้านนี้นะครับสวิตช์จาก O ไป I นะครับสวิตช์ขึ้นอย่างนี้นะครับก็จะเครื่องก็จะเปิดหน้าตาของเครื่องก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ ทีนี้ ตัวด้านบนนะฮะด้านบนของตัวเครื่อง นะจะมีอยู่2ช่องนะครับก็คือช่องสำหรับชาร์จแบตเตอรี่นะครับอีกช่องหนึ่งคือลิงก์ Data แต่ว่าทาง 3NH เขาออกก็จะเป็นช่องโล่งๆแบบนี้ นะฮะตรงนี้เป็น ช่องสำหรับชาร์จแบตเตอรี่นะครับลูกค้าต้องเปิดเครื่องนะครับอันนี้คือเปิดเครื่องไว้แล้วก็ชาร์จนะครับปิดเครื่องแล้วเครื่องจะชาร์จไม่เข้านะครับ โอเคนะครับด้านการใช้งานนะครับปุ่ม test อยู่ด้านหลังด้านนี้คือกดปุ่มนี้แล้ว test นะครับ ฟังก์ชันง่ายๆจะมีอยู่2ฟังก์ชันนะครับคือฟังก์ชันสำหรับ การวัดคือถ้าหน้าจอแบบนี้นะครับจะเป็นฟังก์ชันสำหรับหน่วยวัดที่จะบันทึก master สีนะครับช่องจะเป็นแบบนี้มี LAB คือช่องสำหรับจำ master สีนะครับเมื่อเราจำ master สีเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองนะครับ สักครู่นะครับสมมุติว่าผมเอา แผ่นอันนี้เอาเลือกอันนี้เป็นสีที่เราจะ test แล้วกันเป็นผ้าที่เราจะ test นะครับ เดี๋ยวขอขยับกล้องนิดนึงนะฮะ เป็นผ้าที่เราจะ test นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะตั้งเครื่องขึ้นนะครับ เปิดจุกยางนะครับแล้วก็วางให้แนบกับตัวแผ่น master ที่เราจะ test นะครับ โอเคนะครับทีนี้กดปุ่มด้านหลังนะครับกดปุ่มด้านหลังสำหรับการ test นะครับ มีเสียงดังนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวตัวค่าทีนี้ค่าก็จะขึ้นแล้วครับเป็น LAB นะครับ อันนี้คือตัวเครื่องเขาจำ master ไว้แล้ว master ของสีไว้แล้วนะครับ ทีนี้ด้านล่างด้านนี้นะครับ จะเขียนว่า simple measure นะครับ ก็คือว่า เริ่มขั้นตอนการวัดนะครับ โดยกดปุ่มลูกศรตามรูปนะครับ ทีนี้หน้าจอของตัวเครื่องก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ เป็น LAB นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็มี Delta LAB และ E นะครับ เสร็จแล้วปุ๊บ สมมุติว่าเรา test กับชิ้นงานตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวที่เราจะเทียบสีนะครับ เรา test กดปุ่มด้านหลังนะครับ เมื่อ test ปุ๊บนะครับ ค่าก็จะขึ้นนะครับ เขาก็จะบอกว่า Delta เนี้ยต่างกันอยู่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ Delta E ต่างที่ 0.13 นะครับ ก็คือ pass ก็คือว่าเป็นชิ้นงานจริงนะครับ เราลองวัดดูนะครับ เห็นไหมครับเขาก็จะบอกนะครับ ว่าต่างกันอยู่ Delta E ที่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราลองขยับไปที่สีที่ไม่เหมือนกับชิ้นงานจริงนะครับ กดปุ่มด้านหลังเช่นเคยนะครับ ครับผมทีนี้เห็นไหมครับว่าตัว Delta E ครับจะเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ผมว่าตัวเครื่องก็จะบอกว่า fail นะครับ ก็คือว่าค่านั้นหลุดออกจากตัว master มากเกินไปนะครับ ตามที่เรากำหนด นะครับ การใช้งานก็มีเพียงเท่านี้เองนะครับ ผมเพียงหน้าจอหลัก 2 หน้าจอนะครับ คือหน้าจอที่ 1 คือ Master สี และหน้าจอที่ 2 ก็คือ Testing สีนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันอื่นๆนะครับ โอเคนะครับ อันนี้นะครับ อย่างที่เรา test ไปแล้วนะครับ ก็คือว่า Master แล้วก็ตัว Testing นะครับเราลอง test ดูอีกทีหนึ่ง นะครับเขาก็จะบอกถ้าเกิดว่าในแผ่นชิ้นงานเดิมนะครับเขาก็จะบอกว่า pass นะครับ แต่ถ้าเกิดในชิ้นงานที่ไม่ใช่ชิ้นงานเดิมนะครับ ชิ้นงานที่สีต่างกันมากๆนะครับเขาก็จะบอกว่า fail ลักษณะเป็นแบบนี้เองนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะกลับไปเป็น master อันอื่นนะครับ ลูกศรก็จะบอกนะครับไปที่ standard measure อันอื่นๆนะครับ อันนี้ฮะเป็น TT1 ใช่ไหมครับ เราจะวัดอีกทีทีนี้จะเป็นสีดำๆนะครับ ตัวเครื่องก็จะจำ master ตัวใหม่ นะครับ ก็จะเป็น TT2 นะครับ เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ก็จะไปที่หน้าจอสำหรับการวัด นะครับ อันนี้สีจะต่างกันเพราะตัวพื้นผิวสีค่อนข้างต่างกัน นะครับ เห็นไหมฮะ ครับเขาก็จะบอกแค่กดปุ่มด้านหลัง แค่นั้นเองนะครับ นะครับ ก็เป็นลักษณะแบบนี้ นะครับทีนี้เราจะลองเข้าไปดูในเมนูของตัวเครื่องที่มีมาให้นะครับ เมนูก็จะมีอยู่ 6 เมนูนะครับ อันที่ 1 ก็คือ Record นะครับ แล้วก็ Tolerance นะครับ Average นะครับ แล้วก็ Delete นะครับ Language นะครับผมภาษาแล้วก็ Time นะครับ ก็แล้วแต่เราจะเลือกนะครับ การเลือกก็คือกดลูกศรไปมาแบบนี้นะครับ สมมุติว่าตรงส่วนที่เป็น tolerance นะครับ เราต้องการที่จะกำหนด delta E ค่าบวกลบของ delta E เท่าไหร่นะครับ ตัวด้านล่างเขาก็จะบอกนะครับ ถ้า enter ก็ให้กด enter ต่อไปนะครับ up to ตามลูกศรได้เลย หรือว่า back กลับนะครับ อันนี้ในที่นี้เรากด enter นะครับ เขาก็จะบอกว่า on หรือ off แล้วเราเข้าไปตั้งค่าได้เลยนะครับ back ก็คือลูกศรขึ้นนะครับ โอเค average ค่านะครับ เขาก็จะบอกนะครับ เราก็สามารถเลือกได้ขึ้นลงได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับ average ค่า average ค่าจะ average ตั้งแต่ master เลยนะครับ สมมุติว่าเราเลือก average ค่า 3 ครั้งนะครับ master ก็ต้องกด 3 ครั้งนะครับ แล้วก็ testing ก็กด 3 ครั้งเหมือนกันนะครับ ส่วน delete นะครับก็จะมีทั้ง delete record หรือว่า delete all record นะครับ ก็แล้วแต่เราจะเลือกนะครับ ภาษานะครับก็เป็นภาษาอังกฤษยืนพื้นนะครับ นะแค่นี้เองตัวฟังก์ชันตัวนี้จะเป็นฟังก์ชันแบบว่าเป็นเครื่องวัดสีที่ไม่สามารถที่จะ record ตัว print data เข้าไปที่ตัวคอมพิวเตอร์ได้นะครับ ก็จะสามารถบันทึกค่าในตัวเครื่อง แล้วก็สามารถที่จะจำ master แล้วก็ testing ระบุว่าสีนั้นผ่านไม่ผ่าน นะครับเป็นเครื่องที่เป็นราคาประหยัดของทาง 3NH นะครับ รุ่นนี้รุ่น SC-10 นะครับ นะการใช้งานก็มีเพียงเท่านี้ง่ายๆเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ